ในโลกของวันพีซ ถ้าพูดถึงตัวละครที่ลึกลับมากที่สุดและทรงอำนาจมากที่สุด คงหนีไม่พ้นห้าผู้เฒ่า พวกเขาเป็นใคร มีพลังอะไร และเกี่ยวข้องอะไรกับท่านอิม และคลิปนี้เราจะมารู้จักกับห้าผู้เฒ่ากันครับ หนึ่ง ตัวตนที่แท้จริง ห้าผู้เฒ่า คือผู้นำสูงสุดของรัฐบาลโลก ที่กุมอำนาจเหนือทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือ หน่วย ซี พี ซีโร่ ไปจนถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ๆในโลก วันหนึ่งพวกเขาสามารถสั่งประหารใครก็ได้ หรือแม้กระทั่งลบเกาะทั้งเกาะออกจากแผนที่ แต่ถึงจะอยู่จุดสูงสุด พวกเขาก็ยังเคารพต่อบุคคลปริศนาที่อยู่เหนือกว่าเขาก็คือท่านอิม สอง สมาชิกทั้งห้า ล่าสุดอาจารย์โอดะได้เผยว่า ห้าผู้เฒ่าไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่เป็นร่างปีศาจในตำนาน ห้าผู้เฒ่าประกอบไปด้วย คนที่หนึ่ง เจกาเซีย แซทเทิล สอง มาคัส มาร์ส สาม เชฟเพิร์ด จูปิเตอร์ สี่ อีธาน บารอน ห้า ท็อปแมน เวอร์คิลี่ ถ้าผมออกเสียงชื่อใครผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ สาม พลังที่แท้จริง สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ห้าผู้เฒ่าไม่ได้เป็นเพียงแค่นักการเมืองหรือผู้นำที่สั่งการอยู่ข้างหลัง แต่พวกเขาสามารถลงมาต่อสู้ได้จริง และร่างปีศาจของแต่ละคนก็ดูน่าจะมีพลังระดับตำนานที่เหนือกว่าผลปีศาจทั่วไปซะอีก สี่ ความสัมพันธ์กับอิม แม้พวกเขาจะเป็นผู้นำสูงสุดของรัฐบาลโลก แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าอิมกลับยอมคุกเข่าอย่างไม่มีข้อแม้ แสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วห้าผู้เฒ่าอาจเป็นแค่ผู้พิทักษ์หรือมือขวาของอิม ที่คอยรักษาสมดุลและความลับของโลกเอาไว้ ห้า เป้าหมายลึกลับของรัฐบาลโลก สิ่งที่พวกเขามักพูดถึงกันคือการรักษาสมดุลของโลก แต่ในอีกด้านหนึ่ง พวกเขายังเป็นผู้ที่พยายามปกปิดทศวรรษแห่งความว่างเปล่า และความจริงที่เชื่อมโยงกับตระกูลดี รวมไปถึงการไล่ล่าผู้อาจเปิดเผยประวัติศาสตร์อย่าง นิโค โรบิน
จากผู้นำที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงคนแก่ที่นั่งบนโต๊ะประชุม วันนี้อาจารย์โอดะได้เผยแล้วว่าพวกเขามีร่างปีศาจและเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังมากที่สุดในโลก onepiece คำถามคือ พวกเขาจะกลายเป็นศัตรูที่ luffy ต้องเผชิญหน้าในศึกสุดท้าย หรือจะมีบทบาทที่คาดไม่ถึง ห้าผู้เฒ่าจะมีบทสรุปอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ